สวัสดีนะคะเรามาตู้ กาชาปองเยอะมากเลยน้องก้าว จะมีแลกเหรียญตรงนี้นะคะ1เหรียญเท่ากับ50บาท
200
เราจะหยอดไป200บาท ได้มา
สองเอ้ยสี่เหรียญ
4 เหรียญใช่ไหม เดี๋ยวไปดูซิมีตู้ มีของอะไรบ้างแต่เมื่อกี้เห็นตัวนี้น่ารักมากเลย
ไข่จูแมว
ให้จูแมว
แมวก็มา หนึ่งเหรียญ
อันนี้ตู้อะไรตู้
สัตว์นอนหลับ
สัตว์นอนหลับ
ทำไม
อันนี้อะไรอย่าเพิ่งหยอดครับลูกเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหม
โอเคโอเค
ดูซิว่ามีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรอเวนเจอร์เหรอ
ใช่
ดูก่อนนี่ตู้
อุ้ยอยากได้
เอ้ยตู้ไอ้นี่
น่ารัก
แมลง
มาเลย ตัวจีบอ่ะ
มันแมลงอันนี้เลยเหมือนเรื่องหนอนลาวา
เออเออ
ตัวนี้ล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตู้คิตตี้อวกาศ
ใช่ใช่ใช่
ตู้แมวกินข้าวปั้น ตู้หมีภู หมีภูทำอะไรอ่ะ
ครอบแก้วได้ด้วย
อะไรนะ
เดี๋ยวพูดนั่งในแก้วได้
อ๋อเขาจะนั่งในอันนี้ดีนะมีประโยชน์นะ
อันนี้หมดแล้วไม่มีตัวจำหน่าย
อ๋ออาจจะเป็นของที่แบบ
เฮ้ย
คนชอบหรือเปล่า
อันนี้ที่แมวมันแบบใส่ชาร์จแบตอะ
อะไรนะ
ใส่ชาร์จแบต
อ๋อ ที่เก็บสายชาร์จแบตไม่ให้มันหัก
นี่สองอัน
เจ้าหญิง
สองเหรียญ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นอะไรไม่รู้
นอนหลับอีกแล้ว โอ้ เยอะมากเลยนะเนี่ยไม่รู้จะเอาไหนดีไปดูทางนู้นได้ไหม ไปดูฝั่งนู้นมีอีกอ่ะ
เดี๋ ยวหนูหยด
โอ้โห ชินจัง นี่
จินจาแมว
แมวผี แมวผีกองกอยรู้จักหรือเปล่าผีดึงดึงอ่ะเด้งดึงดึง
ขอ มาดึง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  ก็มีอะไร
เอาไหมอันนี้น่ารักนะ
เอา โอ้สองเหรียญไม่ได้
อันนี้ของตู้เจ้าหญิง
สอง
โอ้นี่100บาทเลยนะ เจ้าหญิงมีตัวอย่างให้ดูด้วยโอ้ยแมวนี่ก็น่ารักแมวเต้นระบำ
นี่ไงมาตัวระบำ
ในข้างล่างไง นี่ นอนหลับ
ไม่เอาอ่ะเพราะต้องใช้
ว้ายเบบีอันนี้น่ารักเบบีนอนหลับ <laughs> นี่ตัวนี้น่ารัก
ไหนมาไม่เห็นหนูตัวเทียบอ่ะ
เอาไปล่ะ อันนี้สัตว์มีเขา
ยังอ่ะ อุ้ยแม่อันนี้
โอ้แมวเต้น
น่าสนใจ นี่น่าสนใจมาก
อันไหนอย่าเพิ่งกี่เหรียญต้องใช้2เหรียญเลยนะน้องก้าว
เดี๋ยว
เต่าอ่ะ
ก็หยอดอันนี้กัน
เต่าทะเล เต่าทะเลหลายแบบ อ่ะดูสิ
โอเคอันนี้ใช้10 บาท
เอาอะไรตกลงเอาไข่แมวนี่เหรอ
ดอลลาร์
ไข่จูแมว
อาศัย
1เหรียญ50บาทโอเคลองหยอดดูสิจะได้ตัวไหน
หยอดไง
หยอดได้ไหมอ่ะ
ทำไม่เป็นอ่ะ
ไหนดูซิอันนี้เขาให้ทำอะไร หยอดสิมันหยอดไม่ได้เหรอดูดีๆนี่ไง หมุน หมุนหมุนอีก หมุนอีกสิครับ ได้แล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ
แมวดำไข่จูพร้อมรูตูดแมว
ว้าย
เนี่ยตอน
แกะสิครับแกะเห็นแต่ไข่ เห็นแต่ไข่มาแต่ไกล
ทำดูข้าวจิหน่อย นี่
ไหน
ไข่จูพร้อมรูตูดแมว นั่นคือรูตูดอ่ะ
เหมือนที่โฆษณาหรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า
ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนนะ
ไหน
เดี๋ยวจะไหน เพื่อเอาได้แมวหายาก
อ๋อเหรอได้แมวหายากหรือเปล่าแล้วเป็นไปได้ได้หูสีม่วงเราได้หูสีม่วงนี่เป็นแมวหายาก
ใช่เพราะมันมีอย่างนี้ แมวหายากแน่นอน 100%
เออใช่จริงด้วยเราจะได้ตัวพิเศษ
ใช่
ไหนเลยให้ดูเลยให้ดูตูดชัดๆดูซิว่าเหมือนแบบหรือเปล่า
แป๊บนึงถอยออกมาก่อนถ้างั้นจะไม่เห็นรูตูดแมวอุ้ยรูตูดแมวหาย
อ้าวไม่มีรูตูดแต่มีไข่
หาย จ้าจ้าจ้า ตูดแมว
นี่ต้องเป็นแมวหายากแน่ๆเลยของเราเพราะว่าเราเป็นสีม่วงน่ารักตัวนี้น่ารัก
แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่อ่ะตัวนี้ไม่
คุ้มคุ้มคุ้ม นี่เหรอ
อันนั้นไม่เกี่ยว นี่แมวหายากแน่นอนเพราะว่าเท้าดูเท้าเองสิ
เออเท้าก็เป็นสีม่วงโอเค
มารุ่นใหม่ใส่ใจคุณธรรม
เอาดู อันนี้นี่
โอเค
เอาตัวไหนอีกอะ
เอาตัวนี้$2อ่ะ
ตัวนั้นต้องใช้2เหรียญเลยนะ
เอาไปดู
โหเกิดความอยากได้หลายอัน
เต่าดีกว่า ไปดูเต่า
เต่าก็ใช้2เหรียญเหมือนกัน น้องก้าวไม่เอาที่แบบ ที่วางในบนแก้วได้อันนั้นก็เราก็เอาไปใช้ได้นะนั่นน่ะ ตัวไหนอะที่วางอยู่บนแก้วได้อะ
แต่ว่าหมาต้องว่า แค่ตัวนี้นะ ที่หายากตัวนี้
อ่ะ
เต่าน่ารัก
ดูเขาจะมีอย่างน้องก้าวดูที่เหรียญต้องดูที่เหรียญนะคะ มีลูกศรลงไหมให้ใช้ลูกศรเนี้ยหันลง หันไปทางนู้นสิครับ2เหรียญครับ ไม่ได้ต้อง2 9 2ยัง
ได้หนึ่งอ่ะ
อ้าวแปลว่ามีคนหยอดแสดงว่ามีคนหยอดไปแล้วอันหนึ่งแล้วเขาคิดว่ามันกินเหรียญหรือเปล่าเอาแกะสิครับ
เดี๋ยวจะมาแกะอีกอันหนึ่งก่อนเราจะแกะสองอันพร้อมกันเลยดีไหม
ได้งั้นอีกอันหนึ่งจะไปหยอดอะไร เอาที่วางบนแก้วน้ำได้ไหมอยากได้อันนั้นอะ
Adventure ที่2เหรียญแต่ใช้1เหรียญพอ
อเวนเจอร์ ต้องใช้2เหรียญสิครับ
ใช้1เหรียญมันก็โกงไง
ไม่พอมันไม่ได้ลูก
ที่2เหรียญเหรอได้ Adventure โหไข่แบบ อุ้ยได้สองอัน
อ่ะตอนนี้ตังค์หมดแล้วเอามาแกะสิ
โอเค
แกะเลย
ไอ้เพลงขอฝากอันนี้กับแมวรู้สึกไหมก่อน ตัวหายากนี้หรือเปล่า
ไหนได้ตัวอะไร
อ๋อได้ตัวนี้
แล้วไม่ใช่นี่มัน Doctor Strange
ไม่ใช่ด็อกเตอร์สเตน
เอาหน้ามาดูสินี่ได้นี่ไอตัวนี้ กัปตันอเมริกา
ไอ้ด็อกเตอร์แต่ไอ้ตัวนี้ไม่ใช่เหรอเหมือนกันแต่ได้ไปมุมตัวเนี้ย
ไหนดูสิ ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นโล่เนี่ยตัวรูปตัวเอเนี่ยเป็นกัปตันอเมริกาอ่ะดูอีกอันหนึ่งสิ
โอเค ไปต่อเดี๋ยวไปแกะที่นั่นคุ้มไหมหมาม่าถามหน่อยค่ะ
คุ้มนะแมวน่ารักแต่เดี๋ยวจะต้อง ได้แย่งแมวของเด็กมาใช้ จะไปไหนคะมาแกะเลยเนี่ย เต่าทะเลดูซิว่าเราได้ตัวไหน
ต้องก็ได้ตัวนี้
โอ้ยธรรมดานี่มันเต่าญี่ปุ่นนี่นะ
อะไรสีไอ้ตัวนี้ ว่าไอ้ตัวนี้ดีกว่า
เปิดดูสิจะได้อะไรอ่ะอยากจะรู้แล้ว นี่ต้องเป็นเต่าทะเลแน่ๆเลยนะจากสภาพ
อ่ะ
ขา เอามาต่อ
โอ เค
เขาให้มาเป็นแบบ เป็นตัวต่อนะเปล่า
เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อน เก็บใส่กระเป๋า
ไหนขอดูหน่อย
ให้กล้องดูก่อน ไม่รู้ว่าแต่เราต้องฉีก
ไหนดูสิ
พุทธจ้ะ
มาเป็นชิ้นส่วนเลย แล้วจะต่อยังไงอ่ะ
รู้
อ๋อ
มันเป็นแบบต่อให้อะ อ๋อต้องต่ออันนี้ก่อนโอ้โห
ต้องใช้ความสามารถนิดนึงผิดหรือเปล่าเต่ามันต้องอยู่มันต้องอยู่ข้างบนสิกระดอง ได้แล้วติดแล้วคราวนี้ต่อด้านตัวครับ ไปดูซิว่ามันเป็นของอะไรอ่ะ ดูในแผ่นซิว่าอันนี้เป็นรุ่นอะไร เป็นเต่าญี่ปุ่นหรือเป็นเต่าอะไรเนี่ยดำปี
หนึ่งนะต่อหายยัง
ไต่สายพันธุ์ดำปี
นี่
อ๋อใช่ ได้ตัวนี้ แต่เขาไม่มีภาษาไทยให้เลยนะไม่รู้อ่านว่าอะไร
มันไอ้นี่
ก็โอเคนะจบการรีวิวตู้กาชาปอง
สวัสดีครับ